ครับสวัสดีครับผม นายสำริดกองเงินครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร วันนี้มีโอกาสดีนะที่จะมาแนะนำครับบุคคลที่ทรงคุณค่านะสำหรับจังหวัดชุมพรอีกท่านหนึ่งนะฮะคือ คุณวีรวัฒน์ จิรวงศ์นะ เป็นนายกสมาคม ไม้ผลนะของจังหวัดชุมพร พอได้รู้ประวัติดู การทำงานเนี่ยไม่ธรรมดานะครับทราบว่าท่านก็จบ ทางด้านเกษตรศาสตร์นะฮะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมามีความรู้แต่ว่ามีจุดเปลี่ยนในชีวิตนะฮะ ในช่วงที่เกิดพายุเกเมื่อปี 2532 นะฮะตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อที่ทำสวนผลไม้อยู่เนี่ย ก็แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวนะ คุณพ่อคือคุณพ่อทวีจิรวงศ์นะต้องอาศัยลูกชายซึ่งขณะนั้นเนี่ย นายกต้อมอายุแค่37 ปีนะครับต้องมารับภาระที่หนักหน่วงนะฮะ ท่านสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆขึ้นมา ท่านสะสมประสบการณ์ความรู้ความสามารถมาอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับ ผมก็เลยสรุปย่อๆในการทำงานของท่านเนี่ย ว่าเป็น4 นนะฮะ นแรกก็คือ ท่านเป็นนักสู้นะครับ นักสู้ก็อย่างที่พูดแล้วแหละท่านประสบปัญหาตั้งแต่พายุเกปี 2532 นะครับก็เริ่ม ปฏิรูปใหม่นะฮะจากสภาพสวนถูกทำลายไปหมดนะฮะไม่เหลืออะไรเลยท่านก็มาทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับพัฒนาในเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่แต่ท่านก็สู้ยืนหยัด นะฮะกลับมาพลิกโฉมเป็นสวนผลไม้คนนี้นะฮะปลูกทุเรียนปลูกมังคุดนะฮะปลูกทุกอย่างนะฮะที่ คิดว่าจะพอสร้างรายได้ได้นะครับก็นับว่าเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงที่ดี นักที่สองก็เป็นนักวิชาการ เนื่องจากที่ท่านได้จบร่ำเรียนมาทางเกษตรนะฮะได้อาศัยวิชาความรู้มานะก่อร่างสร้างตัวนะฮะ รู้ปฏิบัติครับ ทำจริงทำอย่างเห็นผลนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่นการ ทำทุเรียนห่อเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็ขายเป็นพรีเมียมนะฮะขึ้นห้างนะฮะเป็นสินค้าเกรด A นะฮะส่งภายในประเทศได้ในราคาที่สูงมากนะครับก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนในชุมชนได้เอาตัวอย่างทำตามครับ นักที่3ก็คือนักพัฒนา ท่านเป็นคนที่มีจิตใจมุ่งมั่นนะมีความเป็นผู้นำสูงนะครับสามารถที่จะปลุก นะฮะจิตสำนึกของชุมชนเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยเฉพาะศาสตร์พระราชาเนี่ย ซึ่งท่านทำได้ดีมากนะ ก็หนึ่งก็คือเกษตรผสมผสานนะครับ มีรายได้ต่อเนื่องทุกปีทุกเดือนทุกวันนะครับ แล้วก็เกษตรปลอดภัยนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ผู้บริโภคนะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยได้นิยมชมชอบแล้วก็ สามารถรับประทานได้นะครับสามารถ นำไปขายได้อย่าง มีคุณภาพและมีราคา ท่านเป็นประธานในหลายๆเรื่องนะในหลายๆตำแหน่งนะประธานเกษตรแปลงใหญ่ นะประธานชุมชนประธานชมรมผู้สูงอายุนะสุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายขณะนี้ปัจจุบันคือนายกสมาคม ไม้ผลของจังหวัดชุมพรก็ถือว่าเป็นนักพัฒนาที่มุ่งมั่นทำให้จังหวัดชุมพรได้พัฒนาไปในแนวทางที่ถูกต้องนะครับ นักสุดท้ายนี่สำคัญมากนะฮะคือเป็นนักล่าฝันนะเพราะฝันของท่านเนี่ยก็คือทำเกษตรนะฮะตามอาชีพของพ่อนะคุณพ่อทวี จีรวงศ์เนี่ยนะครับ ให้บรรลุนะจุดมุ่งหมายนะครับทำยังไงให้เกษตรเนี่ยมันอยู่คู่คนไทยนะครับนายกต้อมเนี่ย ทำเกษตรได้อย่างดีนะครับเป็นเกษตรรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ฝันว่าอาชีพนี้จะอยู่คู่กับของSuanTaweesupครอบครัวจีรวงศ์เนี่ยไปอีกนานแสนนานนะครับ ตอนนี้ท่านเป็นรุ่นที่2นะก็คือคุณพ่อทวีเป็นรุ่นที่1ท่านเป็นรุ่นที่2ตอนนี้ท่านดึง ลูกนะ3คนเนี่ยรวมทั้งหลานด้วยเนี่ยมาเป็นรุ่นที่3นะแต่ว่ารุ่นลูกเนี่ยจะมาเรื่องนวัตกรรมแล้วนะครับก็คือมีโรงงานฟีดไดมีโรงงานแช่แข็งนะครับมีระบบออนไลน์มีระบบธุรกิจมาใช้นะฮะซึ่งจะต่างกับรุ่นท่านแล้วนะครับแต่ท่านก็ยังไม่ทอดทิ้งนะยังทำอยู่นะครับ คนคนนี้ก็คือบุคลากรที่จะเป็นกำลังสำคัญของจังหวัดชุมพรและของประเทศชาตินะครับในการที่จะพัฒนาการเกษตร แบบใหม่ของประเทศไทยได้ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากนะฮะให้นายกต้อมหรือว่าคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์เนี่ยได้รับ การสนับสนุนนะฮะให้เป็นเกษตรกรดีเด่น นะฮะแห่งชาติเลยครับในปี 2564 นะครับมีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับผมคนหนึ่งละที่ขอสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.พนิพา ยั่วยนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพร ปัจจุบันตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตรสำหรับคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์จากSuanTaweesupนะคะ ได้มีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่ 1 ในเรื่องที่เกี่ยวกับนักศึกษานะคะ SuanTaweesupก็เป็นแหล่งที่ศึกษาดูงานของนักศึกษาหลายหลักสูตรด้วยกันนะคะ2เนี่ยเป็นสถานที่ฝึกงานของนักศึกษาเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืช 3เนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำโครงงานพิเศษของนักศึกษาบริหารอย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อบรรจุทุเรียน freeze dry ด้านที่ 2 ในเรื่องของการวิจัยนะคะ คุณวีรวัฒน์เนี่ยก็ได้เป็นผู้วิจัยร่วมโครงการต่างๆของอาจารย์หลายสาขาด้วยกันนะคะ อันที่1เนี่ยร่วมกับหลักสูตรสัตวศาสตร์ในการนำเปลือกทุเรียนหมักเนี่ยเพื่อเป็นอาหารวัวนะคะ2เนี่ยก็นำเปลือกทุเรียนเนี่ยเพื่อที่จะนำมาขึ้นรูปเพื่อเป็นบรรจุภัณฑ์อันที่3เนี่ยในการทำ fresh cut หรือว่าทุเรียนสดพร้อมบริโภค ซึ่งโครงการนี้ก็มีความร่วมมือระหว่างสวนทวีทรัพย์ พระจอมเกล้าลาดกระบังและ iTech ค่ะ ด้านที่ 3 คุณวีรวัฒน์เนี่ยก็ได้เป็นวิทยากรนะคะในการประชุมในระดับนานาชาติ อันที่1เนี่ยในเรื่องของ Post Harvest Technology of Fruit and Vegetable for Export อันนี้เราก็จะร่วมกับพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นวิทยากรนะคะให้กับมหาลัยเกษตรศาสตร์ในเรื่องของ Supply Chain in Asia นะคะ ด้านที่4เนี่ย คุณวิวัฒน์เนี่ยก็ได้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการวิพากษ์หลักสูตรของหลักสูตรเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืชนะคะ แล้วก็ร่วมในการทำ skill mapping นะคะ ของหลักสูตรเทคโนโลยีการผลิตพืชและหลักสูตรเทคโนโลยีการผลิตพืชด้วยศาสตร์พระราชา ด้วยคุณวีรวัฒน์จีรวงศ์นะคะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทั้งด้านวิชาการวิจัยและยังมีจิตอาสาในการทำงานเพื่อส่วนรวมในหลายตำแหน่งอีกทั้งSuanTaweesupเนี่ยยังเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเกษตรกรและผู้ที่สนใจดังนั้นจึงขอสนับสนุนคุณวีรวัฒน์จีรวงศ์เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมกิติผลคิดนะครับ เป็นประธานแปลงใหญ่ทุเรียนทะเลซับนะครับ วันนี้ผมจะมาสนับสนุนคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์นะครับ ให้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับ เหตุผลที่ผมสนับสนุนก็เพราะว่าท่านเป็นผู้ริเริ่มทุกๆอย่างนะครับ ในตำบลทะเลซับหรือว่าอำเภอปะทิวและก็ เป็นตัวแทนของสมาคมไม้ผลของจังหวัดชุมพรฟุตบอร์ดต่างๆนะครับ คือเดิมทีเนี่ยผมรู้จักคุณวีรวัฒน์ก็เราเริ่มจากการ สร้างลานปาล์มขึ้นมานะครับ โดยตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับ แล้วตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ เราก็ยังใช้บริการในกลุ่มวิสาหกิจของเราอยู่นะครับ ต่อมานะครับ คุณวีรัตน์ จีรวงศ์ก็ได้อุทิศที่ดินส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อสร้างศูนย์สปกศูนย์สปกก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจัดงาน field day นะครับ ให้ความรู้ขายสินค้าเกี่ยวกับเกษตรนะครับในชุมชนต่างๆนะครับเป็นศูนย์ถ่ายทอดความเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ และก็เป็นที่พบปะสังสรรค์ของเกษตรกรนะครับ เราจะมีการประชุมกันทุก ๆ เดือนนะครับในการจัดกิจกรรมทั้งหมดนี้ท่านเป็นผู้สนับสนุนทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ จากที่ท่านทำกลุ่มวิสาหกิจมาประสบผลสำเร็จ ท่านก็เลยมาตั้งอีกหนึ่งโครงการนะครับ โครงการนี้เราเรียกว่าสร้างโรงทุเรียน freeze dry ขึ้นมา เพราะว่าในตำบลทะเลซับเรามีทุเรียน เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุเรียนที่มีตำหนิ เป็นตกเกรดนะครับ ราคาก็จะถูกในช่วงนั้น ท่านก็เลยรวบรวมนะครับสมาชิกและตั้งเป็นบริษัทขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราก็ได้บริษัทโรง freeze dry ขึ้นมาเป็น2โรงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ดำเนินการเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวบ้านนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณวิรัตน์ จีรวงศ์ก็ได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะนะครับ ที่มานำมาใช้ในสวนนะครับ ให้กับชาวบ้าน แล้วก็ให้กับสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการห่อผลทุเรียนนะครับ ป้องกันแมลงนะครับ แล้วก็ลดการใช้สารเคมีนะครับ อันนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้บริโภคนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรเทคนะครับ โดยกระทรวงดิจิทัลนะครับ กับบริษัทวีเดฟนะครับ บันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ เป็นการบันทึกข้อมูลโดยการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ในการบันทึกเพื่อจะนำไปประกอบในการจด GAP นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นสิ่งที่ท่าน ตั้งใจทำมาตลอดนะครับ เพราะนั้นผมจึงสนับสนุนนะครับ ให้กับคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์นะครับ เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับครับ ขอบคุณมากนะครับ